น่าเห็นใจนางเอก ออ่างถ่ายงานมาตั้งเยอะแต่เงินไม่เคยเข้าบัญชี ถูกรุ่นพี่เอาไปหมุนใช้ จนวงในออกมาเล่า มีประเด็นออกมาให้ได้ติดตามให้ได้จับตากันอีกแล้วครับสำหรับวงการบันเทิงเมืองไทย เมื่อคนในวงในนะครับออกมาเปิดอักษรย่อ ชี้เป้าไปที่นางเอกคนดังอักษรย่อออ่าง เจอเรื่องทำเครียดจนต้องออกมาบ่นกับทีมงานเบื้องหลัง พอรู้เข้าแล้วถ้าเป็นเรื่องจริงน่าสงสารชีมาก ว่าแต่อักษรย่อนางเอก ออ่างนั้นก็มีทั่วทิศทั่วไทยก็ไม่น้อยเหมือนกัน แบบนี้คนวงในต้องออกมาชี้ใบเบาะแสเพิ่มแล้ว ประเด็นมีอยู่ว่านางเอกอักษรย่อออ่างนั้น เรื่องนี้คนในวงในอย่างเต๋าทีวีพูลได้ออกมาเปิดข้อมูลชี้ว่านางเอกดังอักษรย่อออ่าง เริ่มบ่นให้ organizer มือทองฟังว่าถ่ายงานมาตั้งเยอะแต่ไม่มีเงินเข้าบัญชีเลย โอดครวญอีกรอบ นางเอก ออ่างเล่าแบบเศร้าใจให้ช่างแต่งหน้ามือหนึ่งฟัง ว่ามีพี่คนหนึ่งเอาเงินนางไปหมุน แต่ไม่ยอมคืนนาง ทั้งนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นจะพุ่งเป้าชี้เป้าไปที่นางเอก ออ่างคนไหน ก็ต้องรอให้ผู้ที่ออกมาโพสต์นั้นออกมาชี้ข้อมูลเพิ่มเติม เอาเป็นว่าถ้าเป็นเรื่องจริงนั้นครับก็น่าสงสารนางเอกสาวคนนี้ ขณะที่คนที่ทำพฤติกรรมดังกล่าวกับนางเอก ออ่าง ก็ควรที่จะหยุดทำสิ่งนี้ซะ แล้วก็เข้าไปเคลียร์กันด้วยสนะจ๊ะ